สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น F2L กันนะครับ ก็ จะมาเล่น F2L นะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะฮะเล่น F2L ไปดูกันเลยนะครับ เล่น F2L ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ แล้วก็ว่ามันไม่ได้ง่ายนะฮะ การเล่น F2L นี่คืออย่างหนึ่ง คุณต้องแก้ Big Skinner เป็นก่อนนะ นั่นก็คือการเล่นแบบ พื้นฐานเลยนะครับ ก็คือเราจะแก้ไปทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้นนะครับ ไม่ใช่ แต่ว่า ข้อดีของ ไอ F2L นี่ก็คือมันสามารถ คือทีเดียวเนี่ย มันบิดทีเดียวได้สองชั้นเลยเห็นไหมฮะ มันบิดทีเดียวได้สองชั้นเลยเห็นไหม นี่นะมันบิดทีเดียวได้สองชั้นเลยนะฮะ เราก็ต้องบิดหาชิ้นของมัน ชิ้นของมันอยู่นี่นะคะ อันนี้คือการแก้เอาตัว F2L ของผมนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ได้ F2L แล้วฮะ ได้ตัว F2L เดี๋ยวดูครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บได้แล้วนะครับ คือตัว F2L ได้แล้ว ตัว F2L ก็คือได้แล้วนะครับ ตัว F2L ได้แล้วนะฮะ ต้องไปตัว F2L ของอันนี้อีกนะครับ ก็มันไม่ค่อยง่ายนะครับ มันยากนะครับ มันยากมาก มันโคตรยากอะทุกคน คือแบบมันยากนะ มันไม่ใช่ง่ายนะทุกคน คือมันไม่ใช่ง่ายเลยนะเนี่ย การเล่น Big Skinner ก็ยากนะ เพราะว่า มันต้องใช้แบบ การที่แบบเราเล่นมาแล้วอ่ะ การที่แบบเราเล่นเป็นอะ เราต้องเล่น Big Skinner ให้เป็นก่อนหรือว่าเราต้องแก้เป็นก่อนนะครับ คือถ้าเราเล่น Big Skinner เป็นเนี่ย เราต้องจำสูตรให้ได้ก่อนนะครับ ทุกคน คือไม่ใช่ว่าเราจะไปเล่นเลยไม่ได้นะฮะ ถ้าเราจะไปเล่นเลยเนี่ยไม่ได้นะฮะ มันไม่ได้มันผิดนะฮะ เราต้องไปเล่นแบบ ยังไงอ่ะ เขาเรียกยังไงทุกคน คือทุกคนเราต้องไปเล่นก่อนใช่ไหม ต้องไปเล่นให้เหมือนว่าเราเก่งก่อนนะ ไปเล่นว่าเราเก่งแล้วอ่ะ เราเก่งแล้วเราไปเล่นเลยอ่ะ แบบเนี้ยค่อยได้นะฮะ สำหรับ F2L นี่เราเก่งแล้วเราแก้ เป็นแล้ว เราแก้ Big Skinner เป็นแล้วเราก็แก้มันได้นะ ทีนี้ยากแล้ว ยากแล้วทีนี้นะ ผมไม่ค่อยถนัด F2L นะฮะ เพราะว่า มันแก้ไม่เป็นนะฮะ F2L ทีนี้ F2L เนี่ยมันคือเป็นส่วนใจกลางหลัก ของรูบิกเลยนะครับ อ๋อ แบบนี้นี่เองเยอะอยู่นะฮะ นี่นะฮะ ก็คือการแก้แบบ F2L นะครับ ก็คือมันทีเดียวมันสองชั้นเลยนะ แก้ทีเดียวมันสองชั้นเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ